การเข้า คิว อาร์ Code นะครับ หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ การเข้า คิว อาร์ Code อันนี้อยู่ในอัลบั้มนะครับ ในไลน์กลุ่มนะครับ เข้าอย่างนี้นะครับ จิ้มไปที่สัมผัสไปที่นี่นะครับ คิว อาร์ Code เสร็จแล้วเราบันทึก ครับ ด้านล่างขวานะครับ เห็นลูกศรแล้วก็มีสี่เหลี่ยม เหมือนอ่างไหมครับ บันทึกเสร็จปุ๊บ ออกครับ ออกครับอ่า ไลน์กลุ่มเจาะเกาะครับออก เสร็จ ข้างบนตรงนี้ห้องแชทจะมี ให้ท่านเลือก มีลูกสแกนอย่างนี้ก็เอา คิว อาร์ Code ข้างขวามือ คิว อาร์ Code ฉันนะครับ มีรูป คิว อาร์ Code อยู่อ่าเลื่อนขึ้นมานะครับเราจิ้ม คิว อาร์ Code ที่เราเลือกต้องการนะครับ เรา จะขึ้นเว็บไซต์นะครับเราก็ไปเลย ครับนี่ครับ อันนี้ของบริษัท วันไทฟู้ดนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มไลน์กลุ่มเจาะเกาะนะครับ การสร้างเว็บไซต์ดียังไงนี่ไงครับ ของดรเรือบินที่เราไปสัมมนากัน นะครับ เว็บไซต์มีการใช้คุกกี้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และประสบการณ์ที่ดีในการใช้งานเว็บไซต์ของท่าน ท่านสามารถ อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นโยบายความเป็นส่วนตัวและนโยบายคุกกี้นะครับ อันนี้เขาก็จะเก็บข้อมูล Data ว่าใครเข้ามายังไงอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ ก็ จะไปพัฒนาเว็บไซต์เขาต่อไป เขาก็จะได้ข้อมูลเหมือนที่ดรเรบินบอกเรานะครับ นี่ได้เปรียบตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปหา Google Trend นะครับอ่าไม่ต้องหา Google Trend นะครับ เราก็อาจจะไปตั้งค่า ก็มีที่ เว็บไซต์อะไรประมาณนี้ครับ ก็ ยืนยันไปนะครับ ก็ จบการนำเสนอ การสแกน ไลน์ด้วย คิว อาร์ Code ใน กลุ่มอัลบั้มนะครับ กลุ่มอัลบั้ม ของ ไลน์กลุ่มนะครับ ขอบคุณครับคลิปนี้